สวัสดีค่ะ
ออยนะคะ
กิฟค่ะ
วันนี้ค่ะพี่กิฟค่ะ เราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าเรามีเคล็ดลับสุดเด็ดในการลดสัดส่วนลดเซลลูไลท์ที่เชื่อว่าหลายๆ คนจะต้องอยากรู้แน่ๆเลยว่ามันเป็นอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำนางในดวงใจของเราสองคนนะคะ Galvanic Body Trio ค่ะ
ค่ะ พี่กิฟใช้มากี่เดือนแล้วคะตัวนี้
เกือบเกือบ3 เดือนแล้วค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างผลลัพธ์ที่
ประทับใจมาก
ประทับใจ
พูดได้คำเดียวรักจบปะคะ
เออจบค่ะจบเลย
โอเค
เพราะอะไรเพราะอะไรทำไมถึงแบบรักมากตัวนี้
<laughs> ค่ะ เพราะว่าที่กิฟ ตั้งแต่ 4ครั้งแรกที่กิฟใช้นะคะ ก็ ต้นขาเล็กลงไปครึ่งนิ้ว และที่สำคัญเซลลูไลท์หายไปจริงๆเพราะปกติเป็นคนที่มีเซลลูไลท์ค่ะยอมรับเลย แม้ว่าจะตัวผอมหรืออะไรแต่เซลลูไลท์ไม่เคยหายไป
อ๋อ เออมันไม่หายไปนะมันหายไปยากมากนะ
ใช่ หายยาก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันหน่อยสิไม่มีเซลลูไลท์จริงหรือเปล่า
โอเค เข้ามาเลยค่ะ มาซูมนะคะ
ซูมนะคะ
เวลาปกตินะคะ คนมีเซลลูไลท์เวลาเราลูบขาเนี่ยค่ะมันจะเป็นคลื่นนะคะ
มันจะต้องขึ้นเนาะเป็นคลื่น
เราไม่มีเซลลูไลท์แล้วนะคะเราจะนั่งไขว่ห้างโชว์นะคะ
ไม่มีนะคะ นี่เป็นยังไงคะ
เราไม่มีเซลลูไลท์แล้ว
นั่งได้ใส่สั้นแค่ไหนก็ได้ไม่ใช่แค่พี่กิฟคนเดียวนะคะ
นั่งได้ของน้องออยแล้วค่ะของน้องออย
ก็ต้องให้ดูด้วยว่าแบบเฮ้ยมันไม่มีจริง ๆ นะ แต่คือแบบอันนี้คือต้นขาด้านนอก และปัญหาคือต้นขาด้านในใช่ไหมคะ หลายๆคนอาจจะโป๊นิดนึงนะ ขอโทษนะ ขอโทษนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีนะคะ คลื่นต่างๆ ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีเซลลูไลท์อยู่นะ
แอบรูปอีก
แล้วคุณกลัวกังวลกับการที่จะใส่ขาสั้นหรือว่าแบบเฮ้ยเราใส่เกงขาสั้นใครจะมาจ้องขาเราข้างหลังหรือเปล่าว่ามีเซลลูไลท์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จ้อง ทุกคนจะจ้องนะ แต่
ไม่ต้องกังวลนะคะตัวนี้
เราไม่กลัวแล้วค่ะ
Body TO ช่วยได้แน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณคิดว่าอยากจะได้ตัวช่วยที่จะทำลายเซลลูไลท์ของคุณวันนี้เรามาเปิดให้ดูแล้วนะว่าเราไม่มีเซลลูไลท์จริงๆนะ
ก็เอาเป็นว่า
ว่านะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะไม่มีเซลลูไลท์แบบนี้หรือว่าใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องสัดส่วนต้นขาต้นแขนหน้าท้องนะคะ แล้วก็อยากจะได้ตัวช่วยดีๆแบบนี้โดยที่ไม่ต้องวิ่งออกไปตามสถาบันและไม่ต้องเสียเงินแบบเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าสนใจนะคะไลน์มาหากิฟนะคะ karima_c ค่ะ karima_c ค่ะ หรือ
หรือว่าไลน์มาที่ออยก็ได้นะคะ OILKISS นะคะ Oilkiss นะคะแล้วรับรองได้เลยว่าคุณสามารถจะรีดขานั่งไขว่ห้างใส่กางเกงขาสั้นได้โดยที่ไม่มีเซลลูไลท์อีกต่อไป
ค่ะ บุคลิกดีๆ สร้าง
ได้
เจอกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ